ฮเด็กๆเราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนกิจกรรม หนูน้อยนักสัมผัสในหน่วยกิจกรรมย่อย การดมกลิ่น การดมกลิ่นนะคะ เด็กๆเราต้องใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมเอ่ยว่าเราใช้อะไรในการดมกลิ่น อ่ะใช่แล้วค่ะเราใช้จมูกในการดมกลิ่น ดมกลิ่นนะคะ เราก็จะมีวิธีการในการดมกลิ่น บางคนจะดมกลิ่นโดยใช้จมูกเข้าไปสัมผัสนะคะ วัสดุเลยการดมกลิ่นแบบนี้เป็นวิธีการที่ผิดนะคะ วิธีการที่ถูกต้องในการดมกลิ่นคือ เอาสิ่งที่เราจะดมนะคะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะเด็กๆ แล้วก็ใช้มือพัดนะคะเบาๆ กลิ่นก็จะเข้ามาในจมูกของเรานั่นเอง ค่ะ ก่อนจากกันไปคุณครูขอฝากให้นิดผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายคลิปเด็กๆ ฝึกดมกลิ่นที่ถูกต้องกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ช่วงนี้มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมปิดแมสให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย